สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่บนถนนเพชรบุรีนะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตก ซึ่งตอนนี้จุดนี้ก็มีความคืบหน้าหลายด้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นงานรื้อสะพานข้ามแยกราชเทวี การยกเลิกทางม้าลายชั่วคราวด้านหน้าของอาคารสปริงทาวเวอร์ การก่อสร้างในส่วนของเสาเข็มขุดเจาะสถานีราชเทวี และตอนนี้สถานีประตูน้ำด้านหน้าจุดนี้ ก็เริ่มมีการเบี่ยงการจราจรเหลือแค่ฝั่งละสองช่องจราจรเท่านั้นเองครับ ส่วนตอนนี้จะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานี บี ที เอส พญาไท และด้านจุดนี้จะเป็นชุมชนบุญร่มไทรเป็นแนวทางวิ่งของรถไฟทางไกลสายภาคตะวันออก วันที่แอดถ่ายคลิปก็คือเมื่อวานครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกา ก็เรียกได้ว่าพอมาถึงที่นี่ปุ๊บก็ฝนตกหนักอย่างมากเลยครับ ในย่านพญาไทในย่านราชเทวีแห่งนี้ ส่วนด้านล่างจุดนี้ตามถนนพญาไทเดินตรงถัดขึ้นไป ก็จะพบกับแยกราชเทวีนะครับ ก็คือจุดหมายที่ผมจะพาทุกท่านมาชมกันในวันนี้ ก็คือในส่วนของงานรื้อสะพานข้ามแยกราชเทวี เพื่อที่จะก่อสร้างสถานีราชเทวีด้านหน้าจุดนี้นะครับ และช่วงท้ายคลิปนะครับก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศอีกหนึ่งสถานีครับในสถานีถัดไปคือสถานีประตูน้ำนั่นเองครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงด้านหน้าของอาคารสปริงทาวเวอร์แล้วครับ สะพานด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของสะพานข้ามแยกราชเทวี ก็คือในจุดที่ผมขีดเส้นเอาไว้นะครับ จุดนี้จะเป็นสะพานข้ามแยก ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการยกเลิกทางม้าลายชั่วคราวแล้วครับ บริเวณด้านหน้าของอาคารสปริงทาวเวอร์และฝั่งของถนนเพชรบุรีซอยสิบหก โดยผู้ที่จะใช้เส้นทางก็สามารถใช้เส้นทางทางม้าลายฝั่งตรงข้ามทดแทนได้ครับ ตอนนี้ผมเดินเลี้ยวขวาเข้ามาที่ฝั่งของถนนเพชรบุรีนะครับ จากจุดนี้ด้านขวามือแต่เดิมก็จะเป็นสะพานข้ามแยก แต่ตอนนี้จุดนี้ก็มีการรื้อถอนหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนจากจุดนี้นะครับเดินตรงถัดขึ้นไป จะเป็นที่ตั้งของอาคารพักออริจินราชเทวีครับ ช่วงที่แอดยืนถ่ายคลิปที่จุดนี้ก็ยืนได้ไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าจะมีจักรยานยนต์ขึ้นมาวิ่งบนทางเท้าให้เห็นก็ค่อนข้างที่จะเยอะ ส่วนพื้นที่ช่วงกลางถนนเพชรบุรีในจุดนี้ ตอนนี้ก็มีการปิดเบี่ยงการจราจร มีแบคโฮเข้ามาในพื้นที่ มีเครนเข้ามาในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยบริเวณด้านล่างจุดนี้ ทางรฟม.ก็ได้แจ้งปิดเบี่ยงการจราจรนะครับบนถนนเพชรบุรี บริเวณของเพชรบุรีซอยห้า ก่อนถึงแยกเพชรพระราม เพื่องานก่อสร้างเสาเข็มเจาะสถานีราชเทวี โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาเป็นต้นไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือฟม.ได้แจ้งว่า บริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน ผู้รับจ้างออกแบบและก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่งและสถานีใต้ดิน โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย มีความจำเป็นต้องปิดเบี่ยงการจราจรเพิ่มเติมบนถนนเพชรบุรีบริเวณเพชรบุรีซอยห้า ก่อนถึงแยกเพชรพระราม เพื่องานก่อสร้างเสาเข็มเจาะสถานีราชเทวี ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลให้ถนนเพชรบุรีนะครับบริเวณซอยเพชรบุรีซอยห้าก่อนถึงแยกเพชรพระรามสามารถสัญจรได้สองช่องจราจรทั้งสองฝั่งโดยประชาชนก็สามารถเข้าออกที่พักอาศัยได้ตามปกติครับอันนี้จะเป็นภาพในอดีตนะครับของสะพานข้ามแยกราชเทวีซึ่งตอนนี้จุดนี้ก็มีการถอนไปได้ครึ่งสะพานแล้วครับขอขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จากโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยด้วยนะครับตอนนี้ผมขึ้นมาที่ด้านบนของสถานี บี ที เอส ราชเทวีนะครับในอนาคตด้านล่างจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นลงที่สามและทางขึ้นลงที่สี่ของสถานีราชเทวีก็จะสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มที่เป็นสถานีใต้ดินด้านล่างได้เช่นกันครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นด้านที่ย้อนขึ้นไปทางฝั่งของสถานี บี ที เอส พญาไทไปทางแอร์พอร์ตลิงก์พญาไทไปทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิส่วนด้านหลังของแอดจุดนี้นะครับถัดขึ้นไปก็จะเป็นสะพานหัวช้างเป็นสะพานข้ามคลองแสนแสบถัดไปก็จะพบกับแยกปทุมวันพบกับ เอ็ม บี เค Center แล้วครับส่วนอาคารสูงด้านขวามือจุดนี้แต่เดิมก็จะเป็นป่ากล้วยในอดีตครับซึ่งตอนนี้จุดนี้ก็ก่อสร้างเป็นโครงการมิกยูสใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็คืออาคาร JRK Tower หรือว่า Summit Tower นั่นเองครับยังไงตอนนี้ลงมาชมบรรยากาศด้านล่างกันดูบ้างครับบริเวณฝั่งของถนนเพชรบุรีและก็ช่วงที่เป็นงานก่อสร้างของสถานีประตูน้ำที่เป็นสถานีถัดไปครับสำหรับสถานีถัดไปนะครับสถานีประตูน้ำรหัสก็คือ โอ อาร์ ศูนย์ เก้า เป็นสถานีใต้ดินเช่นกันครับทางขึ้นลงก็จะมีทั้งหมดสี่จุดจุดแรกนะครับจะอยู่บริเวณของหัวมุมซอยเพชรบุรีซอยสิบเจ็ดจุดที่สองนะครับจะอยู่ด้านหน้าของศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่าในอดีตจุดที่สามก็จะอยู่บริเวณของตึกแถวหัวมุมทางเข้าสู่โรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัยและจุดสุดท้ายนะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันบริเวณของหัวมุมซอยเพชรบุรีซอยสิบสามครับโดยตอนนี้บริเวณที่ตั้งของสถานีประตูน้ำก็ได้มีการปิดเบี่ยงพื้นที่เพิ่มเติมแล้วครับบริเวณด้านหน้าของคอนโด ไอ ดี โอ คิว สยามราชเทวีถึงบริเวณของห้างสรรพสินค้ากรุงทองพลาซ่าเพื่อดำเนินงานรื้อย้ายสาธารณูปโภคและปรับทางเดินเท้าและงานติดตั้งไฟฟ้าสถานีประตูน้ำรหัส โอ อาร์ ศูนย์ เก้า โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งตอนแจ๊ดมาถ่ายคลิปบริเวณของสะพานลอยตรงเพชรบุรีซอยสิบสามมองตรงเข้าไปทางสถานทูตอินโดนีเซียจะเห็นว่ามีการปิดเบี่ยงการจราจรเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งตอนนี้ก็สามารถสัญจรได้ฝั่งละสองช่องจราจรเท่านั้นเองครับสำหรับท่านใดที่ต้องเดินทางบนถนนเพชรบุรีในจุดนี้ก็ขอให้วางแผนการเดินทางด้วยนะครับเพราะว่าการจราจรที่ติดหนักอย่างมากเลยครับในบริเวณนี้สำหรับรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตกจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด สถานีเป็นสถานีใต้ดินตลอดสายเลยครับเริ่มตั้งแต่สถานีบางขุนนนท์สถานีศิริราชสถานีสนามหลวงสถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสถานีหลานหลวงสถานียมราชสถานีราชเทวีสถานีประตูน้ำสถานีราชปรารภสถานีดินแดงสถานีประชาสงเคราะห์และก็จะเชื่อมต่อกับสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับโดยมีระยะทางอยู่ที่ สิบสาม จุดสี่ กิโลเมตร และคาดว่าจะเปิดให้บริการตลอดเส้นทางนะครับ ภายในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ ในส่วนของความคืบหน้าล่าสุดในตอนนี้นะครับ ความคืบหน้าประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มในจุดนี้ งานโยธาจะอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ งานระบบไฟฟ้านะครับจะอยู่ที่ สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ และความก้าวหน้าโดยรวมนะครับจะอยู่ที่ สี่จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆส่วนนี้จากโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์สู่วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับ และถ้าท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าอยากให้ผมไปอัปเดต ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ แต่จะสลับสลับกันไปนะครับ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ